คลิปนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรรอติดตามค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริษัท เค เอ็น Inter บรรจุภัณฑ์รับผลิตกล่องลูกฟูกตามแบบตามขนาด ตัดตามไซส์ยังไงก็ถูกกว่า สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดาวตัวตนของคุณเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนของการติดต่อประสานงานเดินทางนะคะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ห่างแฟนห่างคู่ครองนะคะ หรืออาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกระทบกระทั่งในเรื่องของความคิดที่คิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้อาจจะเครียดคิดเยอะคิดมากหน่อยเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆก็ตาม ปัญหาในเรื่องของความสำเร็จ ปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ดาวตัวตนมีมีความกดดันมีความเครียดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ทีนี้เนี่ยดาวตัวตนของคุณเองนะคะ จะย้ายไปอีกทีเนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะคะ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหา ต้องบอกก่อนว่าพอเป็นวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาแล้วเนี่ย ดาวตัวตนของคุณเองนะคะ อาจจะมีกระทบกระทั่งบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ กระทบกระทั่งกับผู้ใหญ่ หรืออาจจะมีซ่อมแซมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรถอะไรแบบนี้นะคะ คือถ้าไม่ได้กระทบกระทั่งกับผู้ใหญ่ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมเรื่องรถราอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เนี่ยจากภาพรวมภายนอกที่เห็นนะคะ ดาวการเงินก็อยู่ในจุดที่แข็งแรงดี แต่เนื่องจากว่าพอดูภาพรวมภายในเนี่ยต้องบอกก่อนว่า การเงินของคุณเองก็ไปอยู่ในจุดที่ได้เงินเข้ามานั่นแหละ แต่ว่าได้เงินเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเงินก้อนอาจจะได้เป็นเงินก้อนใหญ่หน่อยนะคะ เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆที่คุณเจอนะ คือก็ยังต้องระวังเรื่องการใช้เงินอยู่นั่นแหละที่จะบอกไปนะคะ ทีนี้มาถึงในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวการเงินของคุณเองเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆค่ะ การเงินจะได้มาจากการทำอะไรใหม่ๆที่ร่วมกับคู่ครองหุ้นส่วนคนรักเพื่อนร่วมงาน เพื่อนสายอาชีพอะไรแบบนี้นะ คู่ค้าต่างๆเนาะ อาจจะมีการร่วมงาน การประสานงานนะคะ การติดต่อสื่อสาร คือ ไอ้ตรงเนี้ยบางคนบอกว่าไม่มีนะ ไม่มีอะไรใหม่ๆนะ คือต้องรอหลังวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาไปแล้วนะคะ เพราะว่าดาวมันจะขยับอีกรอบหนึ่งนะ อาจจะมีการติดต่อพูดคุยเจรจาประสานงานเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่ๆ บางคนบอกว่า เอ้ย ช่วงนี้รู้สึกมันเครียดๆกังวลเนาะ งานหรือเงินที่หาได้มัน มัน มันไม่พอนะคะ ก็ให้รอจังหวะในช่วงสิงหาคมประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ไปแล้วนะคะ ดาวการเงินก็จะมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ มีการพูดคุยเจรจาอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของ การงานของคุณนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะ อาจจะได้มีการประสานงาน ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะ อาจจะได้ร่วมแก้ปัญหา ร่วมคุย ร่วมเจรจา ร่วมติดต่อสื่อสารกับ เพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะได้มีการ พูดปรึกษาหารือกันนะคะ หรือเพื่อนอาจจะโยนงานใหม่ๆเข้ามาให้นะ โดยที่เราไม่ได้คาดคิดนะ มันเป็นงานที่แบบ เอ้ย เราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะได้ แต่มันได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่แบบรองาน รอเงิน รอทุกอย่างอยู่นะคะ ก็รอหลังวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาแล้วกันนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องบอกก่อนว่า เอ่อ การพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาต่างๆนะคะ หลังประมาณปลายๆเดือนไปแล้วเนี่ย ก็อยู่ในจุดที่ดีนะ คือสามารถพูดคุยเจรจาติดต่อประสานงานในเรื่องของการแก้ปัญหาเพื่อให้เกิดความสำเร็จได้นะ คือพูดง่ายๆไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับความช่วยเหลือดีนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะ แต่ต้องบอกก่อนนะ โดยส่วนตัวของอาจารย์เองนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ช่วยเหลือตัวเองให้มากก่อนนะ เพราะว่าชั่วโมงนี้เนาะ แล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยก็ จะหาคนที่ช่วยอ่ะ มันก็ค่อนข้างยาก เพราะทุกคนก็ต้องดูแล แล้วก็รับผิดชอบตัวเองและครอบครัวนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านแล้วกันนะคะ ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยแล้วกันนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
A mi cama, a mi cama. La fama, mala fama. Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. A mi